สวัสดีครับมาพบกับผมช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำแอร์ Haier นะครับมานำเสนอการใช้งานโหมด Health นะครับหรือโหมดสุขภาพนะครับ นี่นะครับแอร์รุ่นนี้เป็นระบบตัดต่อธรรมดาหรือ fixed speed นะครับ ที่เพื่อนๆเห็น ยี่สิบห้า องศาแล้วมีไฟสีน้ำเงินอยู่ข้างหลังคือ อยู่ในโหมดความเย็นนะครับไฟแสดงสถานะอยู่ในโหมดความเย็นนะครับ มาดูที่โหมด Health กันนะครับนี่นะครับ ถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ ไฟสถานะก็จะ เป็นสีเขียวนะครับ ก็หมายถึงว่าเครื่องจะปล่อยประจุลบนะครับเพื่อ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับและก็เป็นการจับฝุ่นด้วยนะครับนี่นะครับ จะมีรูปใบไม้ขึ้นที่ ตัวรีโมทนะครับถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นการยกเลิกนะครับไฟสถานะก็จะกลับ มาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ โหมดนี้นะครับจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะครับแต่ถ้ารุ่นทั่วไปก็ ไม่มีใช้งานนะครับแต่ในรีโมทกับสัญลักษณ์ที่คอยเย็นพอเรากดขึ้นไปก็จะขึ้น สีไฟเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เพราะรีโมทเป็นตัวรวมรวมรุ่นนะครับก็ไม่มีผลกับ การใช้งานใดๆนะครับถึงแม้สัญลักษณ์ ไฟจะเป็นสี เขียวหรือสีน้ำเงินถ้าเราตั้งอยู่ในโหมดความเย็นแอร์เราก็จะเย็นปกตินะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ